Lobster เหมือนของปลอมเลยอ่ะ เลิกลักเลิกลักไปหมด เบ๊ะเบ๊ะมันจะฉก ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้ว ตอนนี้เน็ตอยู่ที่ Fish Market Sydney Fish Market นะคะ อยู่ใจกลางเมืองซิดนีย์เลย ที่นี่ก็จะเป็นตลาดปลาที่เราสามารถซื้อสดๆตรงนี้ได้เลย แล้วก็กินที่เขาจะมีโต๊ะให้นั่งกินข้างๆ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเน็ตจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันค่ะ เราไปดูกันเลยนะ เร็วๆ หิวมาก
เอาไซส์ไหน
โอ้ my goodness
ไซส์นี้ก่อนไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
ซิดนีย์อร่อยกว่านะ
คือทุกครั้งที่มาซิดนีย์อ่ะ พี่เมย์จะต้องมาที่นี่ทุกครั้ง เพราะนางเป็นสายแบบว่า สายชูชีอ่ะ ชูชี
It's like six piece.
Scallop. Yes, please. Yeah. Oh, actually
พี่ไม่เอา
no, actually no, sorry. <laughs> ลืมไปเพื่อนๆว่าเน็ตอะพกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาดู <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดมาดู <laughs> พูดเนอวะ <laughs> อันนี้เหมือนจะเป็นด่านแรก คือข้างลานจอดรถใช่ไหมคะ มันก็จะมี shop นี้ก่อนเลย พี่เมย์ก็จะเข้ามาซื้อตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมีอีกเวิร์กหนึ่งที่เขาเป็นโซนขายของเหมือนกันแต่อยู่ข้างในด้านนู้น เดี๋ยวเน็ตจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ คือประเทศซิดนีย์อะ
ประเทศอีกแล้วเมือง
<laughs> มันติดกับทะเลแล้วก็ feel เหมือนภาคใต้บ้านเราที่แบบว่าอาหารซีฟู้ดก็จะสดมากเนจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศ ข้างในของ Fish Market นะคะแล้วตรงนี้ค่ะ My favorite ก็คือเราสั่งได้ข้างบนนู้นสั่งไปเลย แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะเผาให้ตรงนี้
Lobster
โบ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 กินอะไรดี พอแล้วมันไม่เกิน Thank you ป๋าจ่ายตังค์นะ <laughs> นี่
ตัวอยู่
fresh หรอ
แต่นี้มันแกะมาแล้วมันแบบ ดูก่อนว่ามันหนักมากเลยแล้วเขาไม่ทำอะไรเลย
ก็หนูถ่ายวอล์กไง เดินตรงมาอีกก็มีอีกนะคะ เนี่ย เป็นแบบคือมีของเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าก็เป็นแบบคนละเจ้าอะไรเงี้ยอ๋อปลาอะไรเนี่ยใหญ่มากเลย เมื่อเราได้อาหารแล้วเราก็จะออกไปกินข้างนอกเลยนะคะ นี่ ว้าว โอ้ อากาศดีมากวันนี้โชคดีที่อากาศดี นี่ นะผมนั่งนี่ไหม โอเค เฮ้ดูตรงนั้นสิอันนั้นคือสะพานพระราม8นั่นเองค่ะ ไม่ใช่สะพานอะไรอ่ะ
แอนเซ
ใช่เหรอ สะพานเอ็นแจกวาซาน เช็ดโต๊ะนิดนึง
และที่ขาดไม่ได้
อ่ะ นี่พกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเองอันนี้ซื้อมาจากไทยทาวน์เมื่อกี้ วันนี้ก็มีแค่ซีฟู้ดแซลมอน scallop ปลาหมึกแล้วก็เซตนี้ของเน็ตปลาไหลหนึ่งไม้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด บรรยากาศดีสุดๆ
แต่ว่าต้องระวังนกพวกนี้มันจะโฉบมาเอาแซลมอนของเราไปนะ
ใช่ คราวที่แล้วมันขโมยปลาไหลไปใช่ไหม มันขโมยแซลมอนเราไปนั่งตัวดีว้ายเต็มเลย
แซลมอนด้วย
เบบ <laughs> เบบมีแฟนคลับอ่ะทำไมมันไม่ไปโต๊ะอื่นมาแต่โต๊ะเราอ่ะโอ้โอ้ โอ้เบบมันจะฉก
เบบหยุดก่อนยังไม่ได้กินแล้วช่วยกันไล่จะลุมเราอะเบบดูสิ
นั่งตัวดิ มันสู้
ไอ้ขำบอกเดี๋ยวจะพักไม่ได้กิน เบบ โอ้โหเวฟมันขยับมาใกล้
ไม่มาก
เวฟมันขยับมาใกล้แล้ว
อย่ามา ไม่กิน ไม่กินก่อน
อุ้ยมัน
อ่ะ
ฉันทำไมต้องกินแบบนี้เนี่ยฉันไปนั่งกินข้างในดีกว่า
ไม่ได้เราต้องเอาบรรยากาศ เสน่ห์ของการมา Fish Market คือการนั่งกินข้างนอกและต่อสู้กับนก ถ้าใครมาก็คือต้องมานั่งตรงนี้นะคะอย่าไปนั่งข้างในเด็ดขาด
มันไม่ตื่นเต้น
มันไม่ตื่นเต้น
เวฟมันมาจริงวะจำหน้ามันไม่ได้เหรอ ไป
มีข้าวด้วย ว้าว เลิกลักเลิกลักไปหมด ใครที่มาเที่ยวซิดนีย์นะคะ Fish Market เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เน็ตแนะนำอยากแนะนำให้ เพื่อนๆมา อากาศมันดีด้วยหนึ่ง แล้วก็พวกปลาพวกอาหารซีฟู้ดตรงนี้มันก็สดสดมาก การเดินทางถ้ามาจาก CBD ก็นั่ง
เบฟดูมันเบฟดูมันโฉบมาทางหัวเบฟนี่แหละ
tram มาได้มันมี station Fish Market อยู่ สำหรับคนที่ขับรถมาข้างหน้าก็มีลานจอดรถใหญ่ๆอยู่ค่ะ แต่ว่าทางเข้ามันจะสับสนนิดนึง สับสนแบบที่ว่าเน็ตไม่สามารถอธิบายได้ค่ะ ถ้ามาถึงจะรู้เอง <laughs> เพราะว่ามันทางเข้ามันซับซ้อน แต่ว่าคือมีที่จอดรถ แล้วก็ต้องเสียค่าที่จอดรถตอนเข้ามาปกติ
ครับมันเหลนของเบฟ <laughs>
ต้องมานะคะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็อย่าลืม <laughs> ต้องมานั่งข้างนอกนะคะ ห้ามนั่งข้างในเด็ดขาด
เพราะว่ามันไม่สนุก
เพราะว่ามันไม่สนุก
มันไม่ตื่นเต้น <laughs> แต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยว นี่ป๊อกเปรี้ยวมากมะนาว
ไหนนางยง เมื่อกี้ที่เราไปดูมันมีอะไรบ้าง
มี Sydney oyster กับ Pacific oyster แล้วแต่คนชอบนะเพราะ Pacific oyster ก็จะไม่รู้ส่วนตัวคิดว่ามันคาวกว่าแล้วก็ แต่ตัวมันใหญ่กว่าเทป
พูดดังๆ
ระแวงอ่ะ วันนี้เรากิน Sydney Rock oyster ก็ไซส์ไม่เอาใหญ่มาก
พอดีคำ
พอดีคำ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
แซ่บ ปลาหมึกสดเหมือนตอนที่เราไป
ทางตัวดี โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศ Fish Market ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก่อนไปเนทจะมาสรุปค่าใช้จ่ายวันนี้ของเนทหมายถึงว่าวันนี้ที่ซื้อมาเนี่ยเราหมดไปกี่บาทนะคะ เมื่อกี้เนทซื้อ Albury Scallop 43ดอล50 เซนต์ปลาไหล1ไม้1ไม้ก็เทียบเท่า1ประมาณ 1ตัวแล้วนะ3ชิ้นใหญ่ๆที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ก็14ดอล
ตัวหนึ่ง
Sydney oyster โหลหนึ่ง22ดอล90 เซนต์แซลมอน15ดอล scallop 8ดอล40 เซนต์แล้วก็ปลาหมึก 8.5 รวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
อยู่ตรงนี้ค่ะราคารวมติ้ง
อืม
ตีเป็นเงินไทยเท่านี้ติ้ง <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ Sydney Fish Market นะคะอย่าลืมนะคะถ้าใครมาอย่านั่งข้างใน มันไม่สนุก <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคลิปต่อไปเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะคะ เย้ดีใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้โหไม่ค่ะ
เขาโดนลุมแล้ว เป็นกำลังใจให้นะตัวเอง